เวลานำมาซึ่งกระแสการเปลี่ยนแปลงอันไม่หยุดนิ่ง ได้ดำเนินไปพร้อมกับพัฒนาการของเผ่าพันธุ์มนุษย์บนโลก จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์จากมันสมองของมนุษย์ที่ไม่หยุดนิ่งเช่นกัน ก่อให้การเสาะแสวงหานวัตกรรมใหม่ๆ ดังเช่น วิทยาการด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรับใช้การดำรงชีพ และสร้างความได้เปรียบในเชิงธุรกิจบนโลกยุคไร้พรมแดน ภายใต้วิสัยทัศน์อันกว้างไกลของกลุ่มผู้บริหาร ซึ่งเล็งเห็นถึงบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศและสังคมข่าวสาร บริษัท Metro System Corporation จำกัด จึงถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2529 ท่ามกลางรอยต่อของกระแสการเปลี่ยนแปลง เพื่อมุ่งนำเสนอเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสม ด้วยปณิธานแห่งการดำเนินธุรกิจที่ว่า ความสำเร็จของลูกค้าคือธุรกิจของเรา จากจุดเริ่มต้นของการเป็นตัวแทนจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ IBM รายแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Metro System สั่งสมประสบการณ์และความชำนาญการนานกว่า 10 ปี ผันตัวเองสู่การเป็นผู้ให้บริการไอทีแบบครบวงจร เพื่อพร้อมตอบสนองทุกวิถีทางในการดำเนินธุรกิจให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด ด้วยผลิตภัณฑ์ไอทีคุณภาพชั้นนำของโลก อาทิ IBM Hewlett Packard Apple Fujitsu Canon Epson Microsoft McAfee Lotus Oracle และอื่นๆ ภายใต้กลุ่มธุรกิจ 3 กลุ่มหลักดังนี้ กลุ่มผลิตภัณฑ์ทางด้านฮาร์ดแวร์ ได้แก่ เครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดกลาง เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล เครื่องเก็บเงินณจุดขาย เครื่องพิมพ์ อุปกรณ์เน็ตเวิร์ก ผลิตภัณฑ์ Storage กลุ่มซอฟต์แวร์โซลูชันและบริการให้คำปรึกษาด้านไอทีเพื่อการบริหารงานในองค์กรธุรกิจ เช่น ซอฟต์แวร์ด้าน ERP ซอฟต์แวร์ระบบค้าปลีก ระบบบริหารงานโรงแรม ระบบบริหารงานฐานข้อมูล การจัดระเบียบการไหลเวียนของงานเอกสารในองค์กร โซลูชันเพื่อการประกอบธุรกิจผ่านอินเทอร์เน็ตหรือ e-business เว็บแอปพลิเคชัน จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์ ระบบรักษาความปลอดภัยและการสำรองข้อมูล ระบบความปลอดภัยบนเน็ตเวิร์ก โซลูชันเพื่อการบริหารระบบไอทีในองค์กรหรือ System Management ระบบบริหารงานลูกค้าสัมพันธ์ บริการ Outsourcing Hosting บริการให้คำปรึกษาด้าน Balance Scorecard และ KPI ตลอดจนบริการฝึกอบรมด้าน IT และอื่นๆ กลุ่มผลิตภัณฑ์ทางด้านวัสดุสิ้นเปลือง และเครื่องพิมพ์ขนาดเล็กจากบริษัทชั้นนำ ได้แก่ IBM Hewlett Packard Canon Epson Imation Lexmark โดยจำหน่ายผ่านระบบเทเลมาร์เก็ตติ้ง พร้อมบริการจัดส่งถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็ว Metro System เติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยการลงทุนในกลุ่มบริษัทย่อย บริษัทร่วมทุน และบริษัทที่เกี่ยวข้องมากกว่า 10 บริษัท จนก้าวสู่ความเป็นบริษัทมหาชน เมื่อปีพุทธศักราช 2539 พร้อมเร่งขยายการลงทุนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจ และนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้า นับตั้งแต่การก่อสร้างอาคารสำนักงานใหญ่ Metro Campus ซึ่งสมบูรณ์แบบด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย การลงทุน Infrastructure ทางด้านไอทีเต็มรูปแบบ เพื่อสนับสนุนการประกอบธุรกรรมผ่านระบบ e-business การสร้างศูนย์ Total Storage Solution Center ศูนย์สาธิตการบริหารจัดการข้อมูลแนวใหม่ และการพัฒนาระบบสำรองข้อมูลที่มีประสิทธิภาพในอนาคต ศูนย์ Business Continuity Service Center เพื่อรองรับการดำเนินธุรกิจให้เกิดความต่อเนื่องแม้เกิดวิกฤตการณ์ การสร้างศูนย์ Avid Center หรือ Audio Visual Information Technology Center ซึ่งรวบรวมโซลูชันชั้นนำเพื่อการบริหารธุรกิจครบวงจรมาจัดแสดง ด้วยรูปแบบการนำเสนอที่ประยุกต์ความล้ำหน้าของเทคโนโลยีภาพ เสียง และสารสนเทศ ภายใต้บรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย ศูนย์ Business Decision Center เพื่อสาธิตวิธีการและแนวทางในการช่วยผู้บริหารกำหนดเครื่องมือหรือกิจกรรม ในการสนับสนุนกลยุทธ์ธุรกิจไปสู่ความสำเร็จ Metro System ยังคงไม่หยุดนิ่งในการแสวงหาเทคโนโลยีและโซลูชันใหม่ๆ เพื่อการตัดสินใจและการลงทุนที่ถูกต้องคุ้มค่าในเชิงธุรกิจ พร้อมไปกับการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริการที่มีประสิทธิภาพ และนำมาซึ่งความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า ดังปณิธานที่ตั้งไว้ ความสำเร็จของลูกค้าคือธุรกิจของเรา